สลามนะครับรวมทางคณะกรรมการ ศาสนิกสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีประชุมเมื่อกี้มาจากไซโยกนะครับก็เลยขออนุญาตนะครับเริ่มเข้าสู่วาระการประชุมนะครับไม่มีนะครับมีระเบียบวาระที่4เป็นเรื่องเพื่อทราบนะครับเชิญครับฝ่าย
พระคุณเจ้า เรียนประธาน และคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ทางกรมการศาสนานะคะได้ สนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการดำเนินปี 2566 นะคะตามคำสั่งจังหวัดกาญจนบุรี ได้แนบให้ทางคณะกรรมการทุกท่านนะคะก็มีที่ปรึกษาแม่พระราชินีแห่งสากลโลกกาญจนบุรี กรรมการประธานที่จากความนายอเนกชีชนะนะคะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ในส่วนนี้เป็นกรรมการทั้งหมดนะคะแล้วก็มีวัฒขา พร้อมด้วยนางสาวจุฑาวรรณสุคนธนิตนักวิชาการ วัฒนธรรมด้านศาสนา ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมขององค์กรภาคีเครือข่ายด้านศาสนาต่างๆรวมทั้งหน้าที่นะคะซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็น
สองหลักก็คือ 1 เราอยากจะสรุปว่าในปีงบประมาณที่ผ่านมาปี 2567 นะครับปีงบประมาณเราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวกับศาสนิกสัมพันธ์โดย
อิสลามถือว่าเป็นศาสนาหลักที่สากลทั่วโลกนับถือเยอะที่สุดนะ ดังนั้นในเรื่องของศาสนาพุทธก็
เยี่ยมคนป่วยบางคนบางทีคนป่วยก็อยากเจอพระถ้าเป็นคนศาสนาพุทธนะครับว่าบางทีป่วยติดเตียงไม่มีเวลาไปหาพระนะครับเวลาไปเยี่ยมชาวบ้านอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ช่วยกันนะครับแม้กระทั่ง
บุรีนะคะ ก็ขอนำเสนอผลงานการดำเนินงานของปี 66 ที่ผ่านมาค่ะขอสไลด์ถัดไป
ดูแลเรื่องครอบครัวสามีภรรยาลูกนะครับ ใช้ความสามารถในเรื่องนี้ แล้วก็คุณอเล็กซ์นะครับท่านท้ายสุดก็คืออสมดีเด่นของท่าม่วงนะครับ
หนึ่งนะคะในส่วนนี้ก็มีบทบาทและหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมให้ศาสนิกเกิดความร่วมมือร่วมใจเคารพในศักดิ์ศรีของกันและกันระหว่างศาสนิกทางศาสนาพร้อมทั้งจรรโลงและความเข้มแข็งร่วมกันทุกศาสนานะคะ